ดีครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Gamer ที วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ โอเค ก็คือมันก็จะมี skin ของผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะกดไป skin นะครับ มันก็จะให้เลือก skin นะครับ ส่วนปุ่มใหม่ก็คือปุ่ม Texture Pack นะครับ กดไม่ได้นะครับ ไม่รู้เพราะอะไร ปุ่ม Animate อะไรไหนก็กดไม่ได้นะครับ ปุ่มปุ่มนี้ก็ เอาไว้ทำอะไรเนี่ย อ้าว ค้างเฉยเลย อ๋อ เอาไว้เข้า โอ้ย ขออภัยครับ หลุด อ่ะ ขออภัยนะครับ ขออภัยอย่างสูง ขออภัยนะครับ หลุดนิดหน่อย อ่ะ มาเลยนะครับ มาครับ ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ นะครับ อ่ะ พอกดเข้าไปนะครับ เราจะมาดูเลยว่ามีอะไรเพิ่มมามั่งนะครับ โอ้ยตายดิ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ อ้าว ไอ้เชี่ยเอ้ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะ Minecraft Premaster มันจะใช้กับไอ้ Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ ไม่ได้นะครับ นี่คือข้อเสียมัน แต่ถ้าใคร แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า ถ้าคุณเห็นอย่างนี้คุณ คุณจะไม่โหลดก็ได้นะครับ ตามใจเลย อ่ะ มาดูของกันเลยนะครับ โอเค อ่ะ ดูซิ โหลดแมปอยู่ โอเค มา เรามาดูของที่มันเพิ่มมาเลยนะครับ อ่ะ มาเลย โอ้ย แรก อ่ะ มาดูอันแรกกันเลยนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยนะครับ เออ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรเพิ่ม มันก็ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรเพิ่มมาเลยนะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ก็ยังไม่เจออะไรที่มันเพิ่มมาเลย อ่ะ มาดูตรงแถบอาวุธนะครับ อืม มันก็แบบ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เห็นจะมี มันก็ไม่มีไข่อะไรเพิ่มมาเลยนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ อืม ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลย อืม ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายละ อันสุดท้ายก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างครับ อ่ะ อ่ะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ผมขอทดสอบอะไรสักหน่อย เปิด แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะลองสร้าง Wither ดู โอเค เราจะมาลองสร้าง Wither กันเลยนะครับ มันทำได้หรือเปล่า ปึ๊บ โอเค พร้อมแล้วนะครับ อ้าว อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ไม่ได้ครับ สร้าง Wither ไม่ได้นะครับ อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีปุ่มอะไรเปลี่ยนหรอกครับ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอก เหมือนเดิมทุกอย่างเลย โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ